สวัสดีทุกคนวันนี้เฮาสิมารีวิวกันมาหน้าของเฮาหนึ่งมือเนาะหรือว่าอยูหน้าของเฮาหนึ่งมือว่ามันเฮาเฮ็ดไปเลยเน่ตอนนี้กะกําลังเกือบโมูเนาะขั้นตอนทำอีกมาหอนามันได้ลุแล้วเนาะทุกคนมันได้มันได้ลุก,ลอก,ลกสองตัวทำีกแล้ค่อยถามแม่ค่อยว่าอัน มูได้รู้จากตัวอ่ะเราว่าได้สิบสองตัวว่าโอ้คือมาได้หลายแท้อ่ะเหมือนได้แสิบสองตัวบ้าเบิ่งมาเห็นสองตัวทุกคนแต่ว่าอันลูกมันน่ะกินนมมันกินนมแม่มันหลายโพดไม่เห็นถึงแม่มันน่ะจ่อยตัวนี้ก็แยกเคาะแล้วเนาะเอาลูกมันไปขังเคาะยังเหลือแต่แม่มันพูดยวนหุบไม้เนาะทุกคนอันนี้ก็ ห้ามออนแล้วทุกคนที่เอามากเกือมันน้ำต้มก็มันกระเบิดละต้มพักวต้มใบบอนมันไปเยอะตุยไปเลยม,มันเยอะจ้อยแล้วหมูหมูได้ลูกสองสองแล้วมันก็เยอะจ้อยแล้ว จบทุกคนวันนี้เราก็สิไปเกือลูกมันตโอมาเนี่ยไปไปกันเลยตันนี้เราก็มาสูบน้ำกันนะทุกคนสูบน้ำเอาไปอันป่นเสกับน้ำต้มที่นพอค่อยต้มไว้ นี่ก็คือเทียงหน้าเนาะเป็ดแม่ค่อยเลงไว้อันนี้เป็ดเป็ดกาเป็ดลาดอยู่คุณขโมยกินของเราเหรอโอ้ อันนี้ก็คือแนวให้หมูแล้วทุกคนเดี๋ยวเขาเสียวน้ำมาผสมให้มันก่อนเดี๋ยวเขาจับปน,นี้เทาะชนีก็ทุกคนเพราะว่ามันโบมีคนจับกองให้เลยมันย่อบ่ได้เนะเบิงเดียวตอนนี้เขาก็ได้น้ำนี่มาเรียบร้อยแล้วทุกคน อันนี้ก็กมะกะทันเฮาเนาะมันมะกะทันส้มทุกคนแต่ว่ามันเป็นโดกดกได้กกหวานถ้ามันโบเป็นเนอะมันเป็นดกๆดกปีนี้ก็ได้เนี้ยยางไปเคาะมูมูน้อยสองตัวนะทุกคนเฮ็ดเคาะคือมันหนาแน่นเลยเพราะว่ามันมันอ้อดูทุกคนมันอ่อ้วมันแลนไปเซอร์แม่มัน นี่ก็คือลูกหมูน้อยมีตมูเธอร์มันทอไปเกิดมันก็ขี่ดื้อพดทุกคนเลย ลูมันหัดตุ้ยตุ้ยเโ,โอ้ไก่ก็ยักมากินน้ำอันนี้ไก่เตะพอควยตัวนี้ทำมันชี้อ้อตัวแดงๆเนี่ยทุกคน ตัวแดงในตัวนี้นะดำปนแดงแต่มันใหญ่มากเลยคนมันก็เยอะเป็นสีดำเลยทุกคนแต่เก,ออก่ามันแดงกว่านี้มันแดงเบิดตูัวนี่เลยไก่สามตัวก็จะมากินน้ำอาะ